จ้าพ่อจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
เขาจักหน้อยพ่อมื้อนี่
ที่ฮานอยพอละ
โอ้เขาคักเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เฉพาะกิจบนล่างมันบ่พ่อ
แต่พอคิดบนล่าง
เออนอกผู้นั้นก็ เขาทุกน้อยเนาะ
ครับ
เอาผ่านผ่านพ่อไปต่อเฮา ไปต่อไปต่อ เอาพ่อหนูรับโทรศัพท์จะแป๊บ จ้า ฮัลโหล
เฮ้ยสวัสดีค่ะเจ๊นาง
จ้ามีอะไรคะ
โอ้โห อันมื้อนี้นะโทรไปหลายเทื่อโอ้ยเจ๊นางไปไสน้อจะดอกอันบ่ได้ฮานอยเห็น <laughs> พอพบ
โอ้
พอดีมาทันน้อยที่สาม
ค่ะ
มาพอดี4004มาเต็มตัวไอ้ตัวไอ้นั่นแล้วพอดี
เออได้บ่ค่ะ
ได้อยู่ค่ะ
อืม
ได้อยู่ได้น้ำพ่อพมอะไรเป็นพ่อได้ให้หลานกันให้อยู่
ค่ะ
เฮ็ดนะแต่ซื้อบ่เป็นดอกให้หลานซื้อให้
โอ้ค่ะเอาดีใจนำดีใจนำ
จ้า
จ้าจ้าจ้า
พอดีทัน
ค่ะค่ะ
บ่ทันน้อยน้อยแรกกับมาอยู่หลักสี่พ่อ
ค่ะค่ะเอาโทรหาพ่อพมก่อนค่ะ
ค่ะค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะผม
ฮัลโหลพ่อ
ครับ
โอ้ FC พ่อโทรมา เราว่าเลขมาซาแต่ว่าเราท่านนั่นน้อยปกติพอดีเราได้4004ขาประจำพ่อตัวนี้เขาบ่ได้เลขแล้วโทรมาโหลด เอาไปต่อเฮาพ่อเลขลักตัวใดพ่อจ๋า
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5ตัวประกบ6 7 8 9 0จับคู่บนล่าง16 17 18 19 10 26 27เอา27 28 29 20 36 37 38 39 30 46 47 48 49 40 56 57 58 59 50เลขวินตัวใดพ่อจ๋า
48129
48129 ตัวระวังคือ4กับ8เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขครับพ่อค่ะ ค่ะตัวเลขแนวทางของพ่อพรมนะคะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางฮานอยสำหรับมืออื่น ซึ่งมือนี้ก็เข้าไป4ฮานอย ท่านผู้ชมกับ เมื่อกี้นี่มี FC พ่อพรมโทรมาเพิ่นบอกว่าเพิ่น จะนั่งลงซาเพิ่นไปท่าน40น้อยปกติเพิ่นก็ได้4004ถ้าผู้ใดติดตามพ่อพรมนี่บ่มีคำว่าบ่ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะติดตามเลย ตัวเลขแนวทางก็มีตามนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็พิจารณาคัดกรองเอาอีกเทื่อนึง เลขหลัก1 2 3 4 5นะคะ ตัวประกบ6 7 8 9 0บนล่าง ตัวประกบบนล่างนะคะ16 17 18 19 10 26 27 28 29 20 36 37 38 39 30 46 47 48 49 40 56 57 58 59 50เลขวิน48129นะคะตัวระวังคือ4กับ8เนาะค่ะเนาะ เอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC บ่มื้อนี้ถึก เขาหาน้อย
ครับมันนี่ก็เขาดีอยู่ดอก แล้วบางทีกับสวนก็มาเต็มเต็มหมด นั่น กาชาติก็2400อยู่หั่นละ
จ้า
นั่น แต่พอจิตก็24อีก
อืม
มาเข้าบนล่างอีก ต่อมาก็วัดมา04อีกก็เขาดีดอกระวังก็ได้ลังมือเขาดี ลังมือว่าเขาวัดบ้านนะว่า แต่วันนี้ก็ มีพอใจว่ามันเข้าขาเดียวกับมาสุดอยู่ ที่หาน้อยอยู่มาสุดอยู่ก็วัดบ้านละว่ามันไปลงซากับผู้อย่างหนึ่งมันก็ มันโหลดว่าท่านวัดบ้านละมันซาแน่อยู่
จ้ะ
ว่าสิได้ซื้อกับคุณแล้ว ทุ่มหนึ่งคนละสอง
ท่าน เพิ่นว่าท่านปกติพอดีว่าซั่น
ขนาดละมันก็โหลดซาอยู่หรอกกันมันว่าโหลดเร็วปานใดนะ
จ้าจ้า
มันก็เลยซานะ ถ้ามันเป็นจังซั่นละมัน บ่ได้เล่น เต็มเม็ดเต็มหน่วยปานใดมื้อรุ่นจังแก่ไหม
จ้า
มันเข้าดีคือเก่าละมันเคยเข้าหลังว่าต้องเข้าอยู่จั่งซั่นละ โตมันโหลดตัววิ่งก็เข้าดีอยู่ โตจับคู่ก็เข้า น้อยจังนึงก็เข้าบนล่าง แต่มื้ออื่นก็อาจสิบนล่างก็ได้ ก็บ่แน่ดอกมันก็ ยังขี้ร้ายก็สิ น้อยละโตก็ยังดีอยู่ดอกว่า
จ้า
รถอยู่ก็ได้เงินอยู่ดอกผู้เล่นก็ได้ เคยเล่นแต่ก็รู้จักทางมันอยู่ดอกว่ามันดีจังไดบ่ดีจังไดแล้วก็ เขาดีมาตลอด บ่หลุดจักเที่ย เล่นเด็กเล่นน้อยไปก็ได้อยู่ดอกเงินก็ได้ตาละ บาทสองบาทไปก็ใครอยู่ ใครก็บ่ได้อยู่ อันนั้นมันเขาดีสูน้อยอยู่ ก็ อาจารย์อย่างนึงก็ ฮอดสามน้อยสี่น้อยบ่เขาจะโตก็มีผมเบิ่งอยู่
จ้า
บางทีมันเขาดีอยู่เขาหมดได้ดีอยู่หั่นล่ะ อันนี้ก็เล่นไปโลดเดี๋ยวขึ้นวานบ่เขาเล่นเลย มันได้ทุกอันทุกแนวล่ะตั้งแต่เช้าฮอดค่ำเป็นคนเป็น เล่าหยังสารพัดเล่าอยู่หั่นตั้งแต่เช้าฮอดค่ำพุ่นละ น้อยหยังแน่บ่หลาย ของหุ่นนี่หยังแน่บ่ ก็เข้ามาอยู่แต่ว่าเบิ่งก็ได้มันก็เข้ามาอยู่ อันโอบกลัวไปเล่นแต่เช้าฮอดค่ำก็สิได้เงินอยู่ บ่ได้อันหนึงก็ได้อันหนึงมากันแต่ว่าสิฮอดน้อยตอนค่ำ ก็ได้หลายบาทอยู่ผู้มักเล่นว่าหุ้นก็ได้
จ้า
ครับ ก็มีสำนั้นหลายคำแนะนำก็ได้
จ้าพ่อ
เนี่ย
ก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะพ่อเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้ท่านผู้ชม FC นำไป พิจารณานำไปคัดกรองนำไปเสี่ยงซื้ออีกเทื่อหนึ่ง ขอให้ตัวเลขแนวทางของพ่อแตกบนล่างทั้งหาน้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ